ท่านประธานครับกรวี ปริศนานันทกุลบัญชีรายชื่อภูมิใจไทยจากอ่างทองครับมีเรื่องความเดือดร้อนนะครับของพี่น้องที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้ทางชลประทานนะครับได้ระบายน้ำเพิ่มจาก 1,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น 1,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีพี่น้องที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับที่อำเภอไชโยนะครับทั้งหมู่1ตำบลไชโยหมู่4ตำบลเทวราชแล้วก็หมู่3ตำบลจระเข้ร้องผมได้ไปลงพื้นที่แล้วก็พบว่าที่หมู่1ไชโยหมู่4เทวราชนั้นได้มีการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งไปแล้วและอยู่ในช่วงของหน้าน้ำขึ้นครับทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยกังวลว่าระหว่างการก่อสร้างเนี่ยเมื่อเปิดหน้างานไปแล้วจะทำให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเรือนหรือไม่ฝากไปยังกรม โยธาธิการและผังเมืองนะครับได้เข้าไปเร่งรัดและหาวิธีป้องกันเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเสียหายกับบ้านเรือนเช่นเดียวกันที่หมู่3ตำบลจระเข้ร้องนะครับทางเทศบาลเนี่ยได้ไปทำคันกั้นน้ำเอาไว้ให้เรียบร้อยแต่ก็ยังคลายกังวลไม่ได้ครับเพราะว่าระดับน้ำเพิ่มขึ้นสูงทุกวันอยากจะฝากไปยังอำเภอทางเทศบาลให้หาวิธีการป้องกันเร่งด่วนเพื่อที่จะป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นไม่ใช่รอให้ความเสียหายเกิดขึ้นก่อนแล้วค่อยไปแก้ปัญหานะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่บริเวณแม่น้ำน้อยนะครับที่บริเวณหมู่3หมู่4ตำบลบ่อแร่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะครับ ทางท่านสจ.ผู้ใหญ่บ้านสมาชิกแล้วก็ท่านนายกอบต.ได้ฝากมาว่าถนนริมแม่น้ำนะครับได้ชำรุดเสียหายและหน้าน้ำกำลังจะมาก็กลัวว่าจะทำให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเรือนนะครับในชั่วคราวขอให้ทางอำเภอได้เข้าไปป้องกันแก้ไขปัญหาชั่วคราวและฝากกรมโยธาธิการและผังเมืองครับได้เข้าไปสำรวจออกแบบเพื่อที่จะสร้างเขื่อนในการป้องกันน้ำท่วมอย่างถาวรให้กับชาวบ้านประเด็นสุดท้ายครับได้รับคำร้องเรียนจากท่านสจ.ผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วก็ท่านนายกอบต.นะครับจากตำบลหนองแม่ไก่ที่หมู่6บ้านท้ายยางนะครับสะพานข้ามคลองชลประทานครับข้ามคลองชลประทาน5ซ้าย1ขวาสภาพสะพานนั้นแคบครับในขณะที่ถนนได้มีการขยายออกไปเป็น8เลนทำให้เกิดความเสี่ยงอันตรายต่อพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนขอให้ขยายสะพานให้กับชาวบ้านด้วยครับขอบพระคุณครับ
เชิญท่านปฏิพัฒน์ครับ